เรามาดูผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของ MEDI WHITE นะคะ ที่ใช้กับผิวหน้านะนี่ เขาก็จะมีสูตรตัว Melasma Serum นะคะ แล้วก็มีตัว Acne Serum นี่แล้วก็ Bright Serum ตัวนี้นะ อันนี้กลุ่มนี้ใช้สำหรับผิวหน้านะคะ นี่ ขนาดแต่ละขวดก็อยู่ที่ 30 ml นะคะ นี่นะ แล้วของส่งไวมากนะ ใครอยากได้รีบกดเลย แล้วก็กลุ่มที่ใช้กับผิวกายนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ก็จะมีตัว Body Peeling Serum แล้วก็มี Body Cream Booster นะคะ ของ MEDI WHITE เหมือนกันเวลาใช้นะคะ เราก็ นำเนื้อครีมเนี้ย มาบนฝ่ามือแล้วก็ใช้ตัวนี้ เนี่ย drop ขึ้นมาแล้วก็หยดลงบนเนื้อครีมแล้วก็ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ทาบนผิวกายคือดี ผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นทันทีนะคะ ใช้ดีมาก เนี่ย ใครอยากได้ ทั้งหมดนี้นะคะ จิ้มลิงก์สั่งซื้อ นี่ ไปลองใช้กันได้เลยทั้งผิวหน้าผิวตัวนะ เนี่ย อันนี้ผิวหน้า 3 ตัวนี้ อันนี้ผิวกาย นี่ อันนี้ก็ผิวกายนะคะ ใครอยากได้นะ จิ้มลิงก์สั่งซื้อได้เลยนะคะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นเยอะมาก นะ จิ้มลิงก์สั่งซื้อกันได้เลยค่ะ นี่ จิ้มใส่ตะกร้ากันได้เลยนะคะ